สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอีกหนึ่งวัดนะครับ คือวัดธรรมยันจีนะครับ ซึ่งวัดนี้ก็มีประวัติศาสตร์ ของเมืองพุกามที่เกี่ยวข้องแล้วก็เป็นจุดเขาเรียกว่าจุดเสื่อมของเมืองพุกามนะครับ เนื่องจากว่า วัดนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ เป็นวัดที่ ชื่อว่าธรรมยันจีนะฮะ ซึ่งแปลว่าแสงสว่างแห่งธรรม สร้างขึ้นโดยพระเจ้านราทูนะครับ ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่เขาเรียกว่ากษัตริย์จอมโหดแห่งราชวงศ์กัม ราชวงศ์พุกามนะราชวงศ์พุกามนะฮะเริ่มเพี้ยนและเจอแดดมากไปหน่อยนะฮะ ตรงนี้ก็ที่สร้างขึ้นเนื่องจากว่าพระเจ้านราทูเนี่ยได้ฆ่าพระบิดาได้ฆ่าพระบิดาปิตุฆาตนะครับ ก็ท่านก็ต้องการไถ่บาปของท่านนะครับที่ได้กระทำกรรมไว้ก็จึงได้สร้าง วิหารธรรมยันจีขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องเข้าไปดูข้างในกัน ว่าเป็นเช่นไรนะฮะการสร้าง วิหารแห่งนี้นะครับเวลาที่ กษัตริย์นราทูของเมืองพุกามสร้างเนี่ยนะเขาก็เกณฑ์แรงงานของชาวบ้านมาทำ แรงงานมาทำงานนะครับแล้วก็เพราะว่าพระองค์อยากจะให้เป็นวิหารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนั่นเองนะครับ สังเกตดูที่การเรียงอิฐนะฮะ แล้วก็มีการก่ออิฐเป็นวงโค้งจนไม่เห็นรอยต่อ ซึ่งเขาก็มีการเล่าขานกันมานะครับว่า อิฐพวกนี้เวลาช่างเขาเรียงเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องประกบ อิฐให้สนิทแนบแน่นเลยทีเดียวนะครับเวลาที่พระเจ้านราทูมาตรวจดูงานเนี่ยถ้าพบว่า มี รอยรูรั่วเช่นพระองค์จะเอาเข็มเนี่ยสอดเข้าไปในระหว่างแผ่นอิฐถ้าเข็มสอดผ่านเข้าไปได้ช่างคนนั้นจะถูกทำอะไรทราบไหมครับ ถูกตัดมือเลยนะฮะนี่คือความที่พระองค์ท่านเด็ดขาดมากนะครับ แล้วก็ เป็นวัดที่เกี่ยวข้องกับ เมืองพุกาม นะฮะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ดูการเรียงอิฐนะฮะตามที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ อืมอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ร้อนด้วยเนี่ยพื้น ดูสิ เห็นไหมแล้วก็เดินเท้าเปล่าไป โอ้ย แต่ทน ด้วยความรักในการท่องเที่ยว เห็นไหมครับว่าจริงๆด้วย แปดร้อยกว่าปี การก่อสร้างอย่างที่ผมบอก ท่านเด็ดขาดมากเลยดูสิเห็นไหมฮะ ร้อนนะครับต้องเดินเร็วหน่อยนะครับเท้าเนี่ยจะไหม้เลย เนี่ยครับ มาถึงเราก็ทำบุญเลยนะฮะ
นี่
อ่า
นี่
นี่เขาบอกเลยให้เขียนชื่อลงไป
โอ้ อืม
นี่ อืม
Money
อืม
money money
ว่าสร้างหลัง ครั้งอนันทวิหาร
โอเคဘုရားဘုရားသာသနာတော်နဲ့ကြုံကသာအနာမျိုးကိုကြောင့်ကကြီးတုံးကအပြည့်ရတဲ့နဲ့မှာကိုလူတန်းနိုင်တော့ပုဂ္ဂိုလ်တို့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်ပါစေခင်ဗျာ။
ก็ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อประโยชน์แห่งพุทธศาสนา
เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในมองตรงนี้ค่ะจะเห็นกรอบซุ้มประตูที่เป็นสามเหลี่ยม
เนี่ยฮะ เห็นซุ้มประตู
นะตรงนี้ก็คือถูกปิด ปลาย
อืม
แต่ว่าสมัยก่อนไม่ได้ปิดถึงตรงนี้เพราะเราดูที่อิฐก็รู้แล้วว่าเป็นอิฐในยุคหลังๆไม่ใช่ยุคแรกนะคะคือ
อืม
ปิดในที่นี้คือสมัยก่อนเขาไม่ปิดเรียบมาถึงตรงนี้เราสามารถเข้าไปได้นิดนึงแต่ปิดตรงองค์พระประธานไว้แล้วไม่รู้ด้วยว่าองค์พระประธานสามทิศที่เหลือเนี่ยสร้างเสร็จจริงหรือไม่จริงสร้างเสร็จแล้วหรือยังก็ยังไม่รู้ไม่มีใครบอกได้นะคะ
เออ อืม
อันนี้ก็สมัยก่อนจะมีประตูไม้เนาะแล้วจะมี
อ่ะ อืม
กร อ่า
ปิดเปิด
ประตูตรงนี้นะคะ
สลักประตู
จริงๆต้องเป็นเวลาเราเข้ามาก็จะเหมือนอนันทวิหารเนาะจะมีพระประธานอยู่นะคะเดี๋ยวเราเดินไป
อืม
เดินไปรอบ ไม่ไม่ถึงรอบก็ได้
อืม
คุณไปถึงพระประธานตรงนั้นแล้วก็ค่อยออกด้านนอกแต่ด้านนอก
อ่ะเดินไปดูนะครับ
แต่จะเดินสบายกว่าที่นี่เราจะเริ่มได้กลิ่นมูลค้างคาวนะถ้าไหนใส่แมสก็อาจจะไม่ได้ ที่อนันทวิหารเนี่ยคือเขาแบบว่าปูทับเสร็จเรียบร้อยก็จะเอ่อเดินง่ายกว่าที่นี่ แล้วอันนี้ก็ไม่ใช่ของ
อืม
original ทั้งหมดด้วย อ่ามีการบูรณะปรับปรุงมาเรื่อยๆบูรณะมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้บูรณะเหมือนที่อนันทวิหารกับสัพพัญญูเท่าไหร่
ปรับปรุง บูรณะ บูรณะ อื ม
องค์ใหญ่มากนะคะ เขาจะ เนี่ยเวลาเรียงอิฐก็จะตรงซุ้มประตูเขาจะ
อืม
เรียงเรียงเป็นตัว วีมานะคะเป็นอาร์ชตัว
เป็นตัว วี
วี มาแล้วก็สมัยก่อนเขาจะให้วิธีแบบเอ่อ วิธีแบบทางอินเดียนะคะเอ่อ ก่ออิฐเสร็จเรียบร้อยเรียงอิฐเสร็จเรียบร้อยก็ให้ช้างเนี่ยขึ้นไปเหยียบเหยียบเหยียบเยี่ยม
เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินออกมานะครับ จากตอนแรกก็ตั้งใจจะเดินสามรอบแต่ไม่ไหว หนึ่งก็คือแสงสว่างไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็ข้อที่สองค้างคาวเยอะมากผมได้กลิ่นค้างคาวแล้วก็มีอาการไม่สบายจมูกเพราะว่าผมเป็นภูมิแพ้นะครับ มันจะรู้สึกไวกว่าชาวบ้าน ก็เลยรีบออกมา อันนี้เหมือนศิวลึงเลยนะฮะ ศิวลึง
เอาน้องอ่านแปลสิลูกเรียนมาแล้ว
เดี๋ยวกราบลาหลวงพ่อนะครับสาธุ
อ่ะ okay.
How much?
Where? This.
How much?
Ten thousand.
Uh, two thousand.
Two thousand.
Two thousand.
Okay.
That's moment I will come back.
Okay, okay.
<laughs> มิงกะลาบา มังกะลาบิง มิงกะลาบา <laughs> มังกะลาบิง มังกะลาบิง <laughs>
Everywhere.
เออ
You everywhere.
you you I follow you everywhere. <laughs> Tomorrow where you go? <laughs> I follow you. <laughs>
啊，耶耶耶耶。
สวยมากนะครับ ดูสิ ตอนเย็นของพุกาม เป็นวันที่ต้องจารึกไว้นะครับ ไม่ได้มาบ่อยเลยสำหรับพุกาม เพราะว่าเดินทางมาก็เอวเคล็ดเลยฮะ
ဒီ
สวยมาก
ဆွေမအကုန်လုံးစားရအောင်
สวยมากเลย Good view.
ในช่วงเย็นก็จะคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมา ชมความงดงามของเมืองพุกาม ยามเย็นตะวันกำลังตกดินนะครับ ขายของกันเยอะนะครับ เพราะว่า มันว่างเว้นจากโควิดแล้วก็นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมี ก็เป็นปัญหาของ คนพม่า ที่เขาต้อง ทำมาหาเลี้ยงชีพนะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวเขาก็ ค่อนข้างลำบาก เมืองพุกามก็มีเสน่ห์ของความเป็นพุกามก็คือ ความเป็นชนบทนะครับ แล้วก็มีมนต์ขลังของเจดีย์ ซึ่งจัดอยู่ในมรดกโลกนะครับ ซึ่งถ้าใคร ไม่เคยมาก็ควรจะมาสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพุกาม ถ่ายรูปวิวสวยๆนะครับ หาชุดสวยๆมาใส่ผมว่ามันก็ดูงดงามแปลกตานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจากนี้ไปก็คงจะไป ทานอาหารเย็นกันนะครับ หลังจากชมวิวแล้ว เดี๋ยวไปรับประทานอาหารเย็นกันครับ